สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ แล้วก็ ผู้ที่อยากร่วมกิจกรรมการเล่นหมากฮอสออนไลน์ร่วมกับ ทางช่อง YouTube ช่องคัมภีร์หมากฮอสนั้นก็ ให้ท่านติดตั้งแอปหมากฮอสขั้นเทพก่อนนะครับ ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้แหละ อันนี้คือรูปโปรไฟล์ของเรา อันนี้คือเมนูที่จะเข้าเล่นต่างๆนะครับ อันนี้เมนูการ เก็บเหรียญเดิมพัน อันนี้เมนูการเก็บเหรียญและการเก็บคะแนน ส่วนเมนูนี้คือเมนูห้องซ้อมนะครับ เราจะใช้เมนูห้องซ้อมในการไลฟ์สด แล้วก็ร่วมเล่นหมากฮอสกันกับทางคัมภีร์หมากฮอสนะครับ ให้เราล็อกอินเข้ามาแล้วก็ไปติดตามช่อง YouTube ช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ แล้วก็คอยติดตามว่า เมื่อไหร่ที่มีสัญญาณไลฟ์สดเกิดขึ้น เราก็สามารถเข้าไปร่วมได้ โดยการที่ว่าเราจะเข้าไปในเมนูห้องซ้อมตรงนี้กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตรงแถบเมนู โหมดเล่นทั่วไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ส่วนมากผมจะเข้าไปสร้างห้องอยู่ห้องเบอร์แปดสิบเก้าหรือว่าเก้าสิบนะครับ ให้เรากดตรงบาร์ตรงนี้ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆขาวๆนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคอยดูว่าผมสร้างห้องตรงไหน เมื่อผมสร้างห้องเสร็จแล้วปุ๊บคุณรออยู่ตรงนี้ก็ได้ คุณรอหน้าห้อง แบบนี้ก็เรียกว่ารอรอหน้าห้องนะครับ เมื่อไหร่ที่ผมสร้างแล้วมีสัญลักษณ์เกิดขึ้น มีรูปโปรไฟล์ของคัมภีร์หมากฮอสเกิดขึ้นปุ๊บคุณก็กดตามเข้าไปแล้วก็กดไปกดเริ่มเล่นนะครับ สีเขียวๆ pop-up ที่เด้งขึ้นมานะครับ เราก็ได้เล่นด้วยกันนะครับ คนที่จะได้เล่นด้วย คนคนนั้นจะต้องเข้าไปเป็นคนที่สองต่อจากผู้สร้างห้องนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเข้าเป็นคนที่สามที่สี่ที่ห้า ท่านจะกลายเป็นท่านผู้ชม ท่านจะขยับหมากไม่ได้นะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นต้องไวนิดนึงนะครับ ถ้าอยากเข้าเล่นด้วยนะครับ โอเคครับ ส่วนวันนี้ก็มาชมวิดีโอการเล่นหมากฮอสออนไลน์นะครับ โอเคครับ มาชมชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดนี้จะเล่นกองโจรนะครับ ชุดนี้จะเล่นกองโจร ขึ้นไป เราโจรจ๋าเลยนะครับ <laughs> คือเรากลัวกลัวว่าเราจะไม่ได้โจรเรารีบโจรก่อนเลยนะครับ เราโจรจ๋าเลย โอเค เป็นกองโจรห้าแต้มเดินก่อนนะครับ ห้าแต้มเดินก่อน โจรจ๋าเลยทีเดียว ขึ้นมานะครับ เราก็ ดันมาขึ้นไป อุ้ยรู้อย่างนี้เดินยี่สิบสามสิบแปดดีกว่าเนาะ น่าจะดูดีกว่ายี่สิบแปดยี่สิบสี่เมื่อกี้นี่ นะครับก็โดนต่อไป ต้องต่อตัวนี้แล้วเพราะไม่งั้นเสียเปรียบนะครับต้องต่อตัวนี้ ผมว่าผมเดินผิดนะเนี่ย ขึ้นไปครับ เอาแล้วขึ้นมา ไปครับ รอรอต่อสอง <laughs> น่าจะไม่ได้ต่อหรอก ไปครับ ไปครับ กองโจรเจอมาตรฐานนะครับกองโจรเดินก่อนเจอมาตรฐานเดินหลัง นี่ก็โดนสองเราแล้วเนาะนี่เราก็ยิงไปเลยนะครับ นี่เมื่อกี้น่าจะยิงสิบแปด สิบห้าไหม <laughs> เสียดายอีกแล้ว เอาให้กินสองซะงั้นอันนี้แสดงว่าเขายอมครับเขายอมแล้ว คู่แข่งยอมแล้ว อ่านะครับเกมที่หนึ่ง ทีนี้เรา ทีนี้เราก็เล่นกองโจรเดินหลังนะครับ เราก็เล่นกองโจรเดินหลังไป อ่า ย่อย่อนิดนึง ขึ้นมาเราก็ขึ้นไปนะครับ รีบๆเลย <laughs> รีบๆเลยกองโจรเดินหลัง เป็นอีปุ้ม ไปครับถ้าเขาตั้งทรงนี้อย่า อย่าอยู่นะครับให้เดินเข้ามุมเลยบางทีเขาต่อเราเสียขบวนได้เห็นไหมต่อจนได้นะครับต่อจนได้ ขึ้นไปครับ เราเสียขบวนได้ ดักทาง นะครับเราสองมาหกตั้งท่าเตรียมยิง ถ้าเกิดเขาเดินสามสิบยี่สิบห้านี่โดนเลยนะ แหมเกือบไปนะครับ ผมเดินยี่สิบยี่สิบสี่สมมติว่าเขาเดินสามสิบยี่สิบห้าปุ๊บผมจะเดิน ยี่สิบยี่สิบสี่แล้วก็เดินนี่ยิงสามนะครับ มาแล้ว ขึ้นไปครับ ไปปิดครับ เขาต้องเข้ากินแน่ๆแหละ อ้าวไม่เข้านะครับไม่เข้า ปิดก่อน <laughs> ปิดก่อนปิดก่อน ขึ้นมาแล้ว ลบ เขาเดินเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าไม่ได้นะสิบเก้ามาสิบห้าไม่ได้เพราะว่าเราจะเดินสิบหก สิบเก้า เราก็ดึงมาห้าครับตอนนี้ เอาแล้วตัดสินใจนะครับ เราเดินสิบหก สิบเก้าเลย เสร็จแล้วเราก็กินไปตกหมายเลขสามสิบดีกว่านะครับ ไป กินไปตกหมายเลขสามสิบ ทีนี้เขาต้องหลบแหละ เพราะงั้นโดนกินฟรี หลบมาปุ๊บก็เดินสามสิบไป สิบหก ไปจับตัวนี้ก่อน หกปุ๊บก็ จับกินสาม <laughs> จับกินสามเลยนะ ทีนี้พอเขาเดินมานี่เราก็กินเลี้ยวไปทางนู้นนะครับไปทางหมายเลขสามสอง นะครับ เขาน่าจะมาจับสิบห้ากินฟรีหรือเปล่า ไม่มานะครับต่อฮอต อ่าต่อฮอตเส้นก่อนแล้วก็เดินมานี่เดี๋ยวนะจะจับไหนดี อ่า ถ้าเดินสิบสี่ไปเจ็ดกินมา แล้วเดิน เออ เอาแบบชงนชงนหน่อยเนาะเอาแบบงงๆหน่อย ไปนี่ เสร็จแล้วก็มาขังไว้เฉยๆเนี่ยแพ้เลย <laughs> เดินคือให้เขาเดินไม่ได้เขาไม่มีตาเดินนะครับเขาปิดตัวเอง อ่าโอเคครับ ก็เรียกว่าขังชนะโดยที่คู่แข่งเดินไม่ได้นะครับ ขังเลย ขึ้นไปครับ โจรจ๋าเลย โจรจ๋าโจรจ๋า อ่า คือเราต้องการโจรมาก เอาซะจนแบบเดินตั้งแต่ที่แรกเลย <laughs> นี่สารลุ้นว่าให้เดินสิบเอ็ด สิบห้าหรือเปล่า นะครับ ไปครับ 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 โอ้โหเดินผิดนะครับต้องเดินสามเอ็ดยี่สิบหกนะตัวเนี้ย เนี่ยเขาเขาเข้ามาตรงนี้ได้นะครับเราเสียเปรียบเลย ถ้าเขาเข้ามาตรงนี้ได้เราไม่ค่อยดีนะครับ เขาไม่อยู่ตากดเขาเรียกว่าผมเดินผิดนะครับ อย่าเอาอย่าเอานะเกมนี้อย่าเอาไปนะครับถ้าเกิดฟลุกชนะได้ก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ ก็ไม่ต้องเอาไปเหมือนเดิม เพราะว่าแนวทางผิดละแนวทางไม่ดีนะครับ จริงๆมันต้องขึ้นสามเอ็ดยี่สิบหกเพื่อดักตัว เบี้ยหงายที่จะลงมาหมายเลขยี่สิบสอง คือถ้าเขามาอยู่ตากดแบบนี้เราเสียเปรียบนะครับ เราเสียเปรียบ ถึงแม้ว่าตานี้ผมจะฟุกชนะก็ไม่ต้องเอาไปเป็นแนวทางนะครับแต่ผมว่ามันไม่ชนะหรอก <laughs> คงจะแพ้นั่นแหละนะครับ ไม่ดีแนวทางนี้ไม่ดีนะครับ ผิดตรงที่ผมเดินยี่สิบสี่ สิบเก้า จริงๆต้องเดินสามเอ็ด ยี่สิบหกนะครับ ตัวที่ผิด ผิดเนี่ยเขาเขาสามารถอ้อมมาเข้าฮอตได้เลยเขาเดินสิบสี่ สิบเจ็ดนี้จบข่าวแล้วนะ เพราะว่าเขาจะพาหมายเลขยี่สิบสองเข้าฮอตได้ แต่ไม่รู้คู่แข่งจะเดินไหมนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะเดินสิบสี่ สิบเจ็ด <laughs> ไม่เดินซะงั้นนะครับ มันคือคนเราก็คิดไม่เหมือนกันเนาะ คือแล้วแต่เขาแหละครับทีนี้ ทีนี้เราก็จะพาตัวเองไปเข้าฮอตได้อยู่นะผมว่ามีมีสิทธิ์มีสิทธิ์ ถ้าเกิดว่าฟลุกชนะอะไรยังไงไม่ต้องเอาไปนะครับแนวทางนี้ผิดนะครับ บอกไว้ก่อนว่าแนวทางนี้ผิด ส่วนการที่ผมจะชนะหรือเปล่าหรือเสมอหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ อ้าวคู่แข่งหยุดเดินซะงั้นนะครับ ห้า สี่ สาม สองอ๋อไม่เดินนึกว่าจะหยุดเดินนะครับ ให้กินเฉยๆแล้วก็เดินโอ้คู่แข่งคิดการใหญ่นะครับมีร่ม นู่นไง เออคุ้มเหรอครับไม่คุ้มนะ มันกินเข้ามุมไม่ได้เข้าฮอตเลย ไม่คุ้มนะครับเล่นแบบนี้ไม่คุ้มเลย ได้เข้าฮอตอยู่แต่ว่า เบี้ยก็เสียเปรียบคู่แข่งคิดการใหญ่ <laughs> ถ้าไล่ดูหมากดีๆแล้วไม่คุ้มครับ คู่แข่งจับยี่สิบหกแน่ๆกินฟรี ถ้ากินฟรีนี่ผมแพ้ผมเลยนะอ่าผมเขาผมเข้ามาเลขสามเลยแหละ ขึ้นไปก่อน ถ้าเขาจับหมายเลขสิบเจ็ดเขาแพ้นะครับ ผมจะเดินสามสิบยี่สิบห้า แล้วก็เดินแปดไปสาม แน่เหยียบนิดเดียวนะครับ นิดเดียว อ่าเขามาเร่งเราเข้าฮอตเราเข้ากินเลยถ้างั้น เราเข้ากินเขาเลย จับกินเราเฉยเลยอ๋อจับกินไม่ได้สิคุณคุณโดนผมกินสิ คุณจะมาเดินจับกินอย่างนี้ <laughs> แกคิดผิดนะครับแกคิดผิดตรงแกทำร่มนั่นแหละมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มนะครับ กระดานสุดท้ายครับโอ้ กองโจรเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะฟลุกชนะได้แต่ก็ไม่ต้องเอาไปเป็นแนวทางนะครับ แนวทางนี้ คู่แข่งเดินไหมนี่ เหมือนเหมือนจะไม่เดินนะ ดูแล้วนะครับ โอ้เจอกรณีนี้อีกแล้ว เดี๋ยวส่งสติ๊กเกอร์ซะหน่อย รอนานแล้ว <laughs> รอนานแล้ว <laughs> เออเดินสิคุณคุณจะมาป๊อตได้ไง เออแค่เดินมันจบเฉยๆ <coughs> แหมจู่ๆจะออกจากเกมซะงั้น ไม่ใช่ออกจากเกมสิจะหยุดเดินซะงั้นนะครับ ไม่เอานะครับไม่ไม่สนับสนุนพฤติกรรมการหยุดเดิน ไม่สนับสนุนพฤติกรรมการหยุดเดินการออกจากเกม การยุติการเล่นนะครับไม่สนับสนุน บางคนปิดเน็ตหนีเหมือนกันนะ <laughs> มีมีหนักกว่านั้นอีก ปิดเน็ตหนี <laughs> แพ้ก็แพ้ยอมแพ้ไปมันจะเป็นอะไร <laughs> ของโจรห้าแต้มนะครับเราเล่นของโจรห้าแต้ม แพ้ก็ตั้งใหม่ได้ มันไม่ได้ตั้งยากเหมือนลงสีหรอก โอเคครับ อืม เราต้องเสี่ยงแล้วนะนี่เราต้องเสี่ยงแล้วครับ เขาเข้าไม่ได้นะครับเขาเข้าฮอตไม่ได้ เข้าไป อุ่นใจเมื่อได้เข้าฮอตก่อน โอ้สี่กระดานนี่นานมากนะครับ นานกว่าสี่กระดานชุดก่อนที่ปล่อยไป <laughs> กระดานนี้ชุดกระดานนี้นานมาก มานี่ครับ มาแล้ว มานี่ก่อน จับเป็นร่มๆเงาๆแถวๆนี้ <laughs> จับเป็นร่มๆเงาๆแถวๆนี้ เอาแล้วเข้าฮอตไม่ได้นะครับเข้าเข้าไม่ได้ เขาเข้าไม่ได้แน่ๆ เราไปฝั่งนู้นก่อน โยกไกลๆเลย อ่านี่ก็เรียบร้อยนะครับ ผมก็แค่ดึงฮอตกลับ นี่เลยนะครับ ผมก็ต่อไปอย่างนี้เลยง่ายๆแล้วก็ควบคุมแค่หมากเดียวหมาก หมายเลขยี่สิบนี่เดินให้กินก็นี้จบข่าว จบข่าว อ่ากินสองนะครับโอเคนะครับชนะไปนะครับ